สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน พี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ และพี่น้องชาวแคมปิ้งที่เราอย่างสูงยิ่ง และก็สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอโขงเจียมจังหวัด อุบลราชธานีทุกๆท่านนะครับ ผมสู่ฝันวิธีสำเร็จ และเที่ยวไปทั่วทิศกับพี่วี Channel ขอนำท่านผู้ชมทุกท่าน มาออนซอนแห่งณแก่งตะนะนะครับ เที่ยวชมธรรมชาติบริเวณ อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนะครับ สำหรับ วันนี้ผมเองก็ได้มีโอกาสพาน้องๆนักเรียน และก็เยาวชนมาร่วมเข้าค่าย ร่วมกิจกรรมนอนอยู่ด้วยกันนะครับณอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนะครับ ย้อนไปเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว ซึ่งผมเองก็ได้นำนักเรียนนักศึกษาและเยาวชน มาเข้าค่ายณแห่งนี้นะครับ สำหรับภาพท่านผู้ชมที่อยู่เบื้องหน้านั้นก็คือโบราณบริเวณแก่งตะนะนะครับ ซึ่งณเวลานี้ก็ได้มีน้ำที่ไหลมาจากทางฝั่ง อำเภอ ทางฝั่งพิบูลนะครับ ก็ไหลมาบรรจบกันแถวอำเภอโขงเจียมทางฝั่งนี้ แล้วก็จะออกไปทาง สปป.ลาวนะครับ ออกไปทางนู้นทางออก ไปทางประเทศจีนอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม สำหรับมาในปีนี้ ฝนฟ้าก็ยังยังไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม น้ำที่ไหลมาก็ยังเป็นน้ำที่เป็นสีโอวัลตินอยู่นะครับ แต่ก็ ยังสวยงามนะครับ แก่งเกาะแก่งต่างๆ ที่อยู่บริเวณรอบๆแก่งตะนะก็ยังมองเห็นให้เห็นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโขดหินอ่าที่อยู่ข้างๆฝั่งหรือเกาะหินแก่งหินที่อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งในมาในวันนี้อ่า มีชาวบ้านนะครับ ได้มานอนตกปลากางเต็นท์นะครับ ทั้งค่ำคืนทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับท่านผู้ชมก็ ดูสวยงามนะครับ บรรยากาศรอบๆอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะณเวลานี้นะครับ ดูสงบเงียบก็ได้มีเสียงจักจั่นเรไรนะครับ ร้องทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ บรรยากาศโดยรอบณเวลานี้นะครับ ดูสวยงามนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเงียบสงบ สำหรับหน่วยงาน โรงเรียนสถานศึกษามหาลัย องค์กร ราชการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานศึกษาอื่นนะครับ ที่จะมา นักเรียน พาเยาวชนมาเข้าค่ายณ อุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับ ผมว่าเป็นการดีนะครับท่านผู้ชม ที่นี่ เหมาะกับการ พักผ่อนและก็เหมาะกับการเข้าค่าย ที่ให้ความรู้และก็ร่วมสนุก ให้กับนักเรียนกับกับเยาวชนนะครับ ซึ่งที่นี้ก็มีลานกิจกรรมนะครับลานกิจกรรมลาน ให้ร่วมสนุก ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็มีวิทยากรนะครับ ที่ให้ความรู้ความสามารถนะครับ หลายท่านด้วยกันนะครับ นะครับ หากมองไปนู้นไกลๆนะครับท่านผู้ชมก็จะมีสะพานแขวนนะครับท่านผู้ชม สะพานแขวน ที่ อ่า ขึงระหว่างอีกฝั่งที่อยู่ผมยืนอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งครับที่อยู่เกาะกลางถนนนู้นครับเออขออภัยครับเกาะกลางป่าเห็นไหมครับท่านผู้ชม นู่นฮะ นู่นครับ ซึ่งสะพานแห่งนี้ก็ได้สร้างเชื่อมต่อกันมาหลายปีแล้วครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ผมมาเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วก็ สะพานแห่งนี้ก็ยังยังอยู่ครับก็ สวยงามนะครับ นักท่องเที่ยว สามารถเดินทางข้ามไปได้นะครับ สำหรับ อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะณตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นี้ ปีนี้ ทางอุทยานแห่งชาติได้จัดสร้าง เป็นเพิงลักษณะเป็นเพิงหรือเป็นลาน หรือเป็น ลักษณะเป็นแคร่นะครับประมาณสักสาม สามแห่งด้วยกันเพื่อให้พี่น้องหรือนักท่องเที่ยวชาวแคมปิ้ง ได้เอาเต็นท์ มากางนอนชมธรรมชาติชมความงามแล้วก็นอนฟังเสียง น้ำไหลนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมณเวลานี้ น้ำ ได้ยินไหมครับท่านผู้ชม น้ำที่ไหลมาก็ยังส่งเสียงถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ในการเดินทางมา พักนอนกลางเต็นท์ที่นี่ก็สามารถติดต่อ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะได้เลยนะครับหรือ walk in หรือเดินเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับ ช่วงนี้ยังว่างอยู่นะครับท่านผู้ชม บริเวณลานกลางเต็นท์นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจุดที่ท่านผู้ชมมองอยู่นี้ไม่แน่ใจว่าทางอุทยาน ให้สามารถกางเต็นท์นอนได้หรือเปล่านะครับ แต่ทางอุทยานไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวหรือท่านผู้ชมที่มานอนกางเต็นท์ ได้มาทำกับข้าวหุงข้าวนะครับก็จะมีป้ายบอกไว้นะครับเห็นไหมฮะ no cooking area หรือไม่อนุญาตให้ประกอบอาหารบริเวณนี้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ ครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆแก่งตะนะครับนักเรียนนักศึกษาเยาวชนก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ครับ ทีนี้นะครับในทางลงแก่งตะนะแล้วก็ ก็ หากจะลงโดยส่วนตัวนะครับ หรือเป็นหมู่คณะก็ติดต่อเจ้าที่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ด้านล่างนั้นก็คือ หากไม่จำเป็นจริงๆแล้วทางเจ้าหน้าที่จะไม่ให้ลงไปนะครับเพราะอันตรายนะครับเพราะว่าน้ำที่อยู่แก่งข้างล่างนั้นแก่งตะนะก็คือเป็น ร่องน้ำลึกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็น้ำไหลเชี่ยวนะครับ ซึ่งก็ไม่ สามารถ จะลงไปด้วยตัวเองได้นะครับต้องมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงน้ำไหมครับ ในการเดินทางมาเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนั้นก็สะดวกสบายครับท่านผู้ชมมาได้สองทางนะครับ ทางแรกน่าจะมาทางเส้นทางเขื่อนสิริธร ตรงเข้ามาในทางอุทยานเลยนะครับอีกเส้นทางหนึ่งก็น่าจะมาจากทางเขื่อนปากมูลนะครับซึ่งเมื่อวานผมเองก็ได้มาทางเขื่อนปากมูลนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมบรรยากาศรอบๆสงบร่มเย็นดีนะครับ ก็ยังคงความเขียวขจีของใบไม้ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วผมมายังไงก็ณบริเวณแห่งนี้ก็ยังคงเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ ก็สวยงามครับท่านผู้ชมณเวลานี้ก็ประมาณ เก้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆอีกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ๋อลืมบอกไปครับท่านผู้ชมครับอ่าที่อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะที่นี่ก็มีร้านอาหารนะครับท่านผู้ชมร้านอาหารมีขนมมีมาม่ามีกับข้าวนะครับนู้นฝั่งโน้นครับท่านผู้ชมไกลๆนิดหนึ่งนะครับ โดยที่ท่านผู้ชมไม่ต้องมาอ่าทำกับข้าวกินเองก็ได้นะครับท่านผู้ชม หาท่านผู้ชม มาแบบประหยัดประหยัดนะครับ safe safe นิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็มีมาม่ามีขนมมีอ่า กาแฟ ให้บริการนะครับแต่ต้องซื้อนะครับท่านผู้ชมไม่ให้ฟรีไม่ฟรีนะครับ ก็หากท่านผู้ชมมองอยู่นู้นก็จะไม่เห็นก็จะเห็นเรือของ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นของพี่น้องชาว ไทยหรือสปป.ลาวนะครับ ที่ลงมาตกปลานะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ไกลๆนู้นครับเต็นท์สีดำนู้นครับกลางแก่งนะครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชม นั่นก็คือพี่น้อง อันนั้นน่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยเราที่มานอนกลางเต็นท์ ตกปลานะครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยกันครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุก ติดตามขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมที่ใดนั้นติดตามได้ช่องนี้นะครับ อ้อลืมบอกท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ เมื่อเช้านี้ผมเองก็ได้เดินทางไปที่ลานผาพึ่งนะครับ ก็ผมเองก็ลืมอ่ารีวิวเส้นทางเนื่องจาก รู้สึก เหนื่อยนะครับแล้วก็ ต้องดูแลน้องๆเยาวชนนักเรียนนะครับ ก็ หากท่านผู้ชมจะมาเที่ยวชมที่อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนั้นก็คือวางแผนเส้นทางโปรแกรมให้ดีๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่เที่ยวชมธรรมชาติที่หลากหลายนะครับ นอกจากแก่งตะนะแล้วยังก็ยังมี อ่าน้ำตกเองแห่งหนึ่งนะครับ ที่เลย เลยไปจากนี่นะครับ เลยไปจากแก่งตะนะไม่ไกลนะครับ แล้วก็จะมีอ่าเขื่อนปากมูลนะครับ อ่าครับเมืองที่เคย เมื่อหลายปีที่แล้วก็เคยมีเรื่องมีราวกระโด่งดังนะครับเขื่อนปากมูล แล้วก็ยังมีอ่า น้ำตกนิดหนึ่งนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าน้ำตกน้ำตกอะไรนะครับ ก็แต่แต่ณเวลานี้น่าจะไม่มีน้ำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า วันนี้ ยังไม่ฝนตกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีและขอบคุณพี่น้อง ทั้งประเทศไทยนะครับที่ ติดตามรับชมทางช่องของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ